สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้ คุณตากับพามาชมต้นบอนสีสวยๆอีกแล้วว่านี่คือต้นอะไรหรือ มีชื่อว่าอีหยังคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยก็ลืมชื่อเนาะ ก็เลย search เข้าไปเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะ search ไปเบิ่งบอนนั่นแน่บอนนี่แน่อืม ตัวไหนที่มันคล้ายๆนะ อ่าทีแรกว่าเป็นไก่ตัวงามบ่แม่นท่านผู้ชมเอ้ยไก่ลีลาวดีเอ่อราชาวดี อ่าหรือว่านั่นนี่นี่นั่นพอมา search เข้าไปเบิ่งบัดนี้อ่าบอนสี สิมีตัวหนึ่งคล้ายๆตัวนี้แหละนะคล้ายๆตัวที่คุณตาวิถีไทยกำลังมารีวิวอยู่แหละมีจุดสีแดงๆคล้ายๆเพชร อ่าตาทิโท คล้ายๆ ก้อนเพชรเนาะสีแดงๆนี่นี่นี่เพชรสีแดงอืม ก็เลย เห็นว่ามันคล้ายๆ อ่านเบิ่งชื่อข้างล่างนี่คือเพชรพิรุณว่าซั่นอ้าวป้าทิโท อืมแม่นแหละแม่นแหละคุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่านี่แหละคือเพชรพิรุณ ฟังแต่ชื่อเป็นมงคลไหมทีนี้นะอืมหยาดเพชรเห็นไหมก้อนเพชรมันจะเป็นสีแดงๆเนาะอ่าแล้วก็มีเจรไนเป็นเพชรเป็นพลอยนะว่าง่ายๆไปอ่าเพชรพิรุณคุณตาวิถีไทยก็ซื้อมาได้นานแล้วล่ะ แล้วก็หัวของเขานี่ก็สีล่มหายตายจากไปครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองก็ขึ้นมาใหม่นี่ตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกนะอืมเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าบอนนี่มันจะเป็นพืชล้มลุก พอถึงฤดูแล้งมานี่ไม่ใช่ฤดูฝนเขาก็จะใบเขาก็จะทิ้งไปมันเหี่ยวปกติก็สิบ่เหี่ยวดอกถ้าเฮาปลูกไว้ใน แดดร่มรำไรหรืออยู่ในโรงบ่มเนาะที่มันมีเขาเห็ดเป็นโรงเพาะบอนนะบ่ให้ถึกแดดเลย แดดนิดเดียวพอแต่ปรุงอาหาร มันก็สิใบของเขาก็สิใหญ่แตกกอไปเรื่อยๆนะ แต่ของเฮานี่มันกระทุ่มแดดกระทุ่มฝน ปลูกไว้ ท่ามกลางแดดท่ามกลางฝนมาตกกับเม็ดฝน แทกใส่นะ ยดลงมาแตบแตบใบก็ขาดเสียหายแล้วยังมาผจญภัยกับแดดอีกโอ้โหทีนี้ ทั้งใบขาดวิ่นทั้ง แดดแผดเผามันก็เลยล้มหายตายจากอันนี้ขึ้นใหม่ได้นี่อันนี้ขึ้นใหม่นะอืม ทีนี้นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนะยังเป็นไม้ประดับสวยงาม หลายคนบอกว่าเพชรพิรุณนี่ ถือว่าเป็น ต้นบอนสีในลำดับต้นๆนะคุณตาวิถีไทยเอ้ย ใช้ประดับในห้องรับแขกนะในห้องนั่งเล่นในโชว์รูม ในสวน อ่าในสวนพักผ่อนหย่อนใจเพราะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยเห็นไหมนี่ คุณครู ก็สามารถที่เอาต้นบอนสีเพชรพิรุณนี่มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะในสวนเอามาปลูกไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนให้นักเรียนได้ศึกษาได้เรียนได้รู้จัก ได้ศึกษาประวัติ ได้จดได้บันทึกนะ อ่าทีนี้พอมาในระดับมหาลัยสืบค้นข้อมูลว่าต้นเพชรพิรุณนี่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะใครเป็นคนผสมจากต้นนั่นต้นนี้จนกลายมาเป็นเพชรพิรุณ ไปสืบค้นมาหาย้อนขึ้นไปบางหนู ประวัติความเป็นมาพวกเธอเข้าไปเว็บนั่น เข้าไปเว็บนี่ YouTube นั่น YouTube นี่ Facebook นั่น Facebook นี่เพจนั่นเพจนี่ไปดูสิ เพชรพิรุณนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนาะแล้วก็เอามาลงเป็น รูปรูปเล่ม รายงานนะรายงานบทที่หนึ่ง สอง สามว่าด้วย ประวัติความเป็นมาชื่อความหมายนะ วิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์วิธีการจำหน่ายสุดท้ายและก็ปิดท้ายด้วยบรรณานุกรมที่พวกเธอไปหาข้อมูลมานั่นแหละเอามาอ้างอิงนะ สุดท้ายพวกเธอก็โพสต์ลงใน YouTube Facebook ไลน์ TikTok อืม แล้วใครอยากได้อยากซื้อพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่ง ไม่แพ้ต้นบอนสีชนิดอื่นๆนะเพชรพิรุณฟังแต่ชื่อ ม่วนไพเราะเป็นมงคลนักแล ถ้าบอกขายก็ไปฝากคุณตาคุณยายนะซื้อไปฝากคุณยาย วันนี้หลานๆซื้อเพชรพิรุณมาฝากคุณยายนี่นี่สวยๆงามๆเห็นบ่นี่ ตัวนี้กำลังกัดสีว้าเป็นตะแพง ขอบน้ำใจพวกหลานๆมากๆเพชรพิรุณดูครั้งคราใดก็สวยงาม นี่ตอนบ่ายนี่ยายก็ว่าจะเอาโพสต์ลง เฟซบุ๊กเพื่อนๆเขารอชมอยู่นี่ว่าจะมีต้นไม้อะไรมาโพสต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะขอบน้ำใจมากๆสันเออยายเรา social network ได้ มี เฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมนะ <laughs> <laughs> เออหลานซื้อต้นไม้มงคลมาฝากต้นไม้สวยงามมาฝากเราก็ไปโพสต์อวดเพื่อนๆนะวันนี้ได้ต้นไม้ใหม่มีของเล่นมาใหม่จ้าเพื่อนๆเพื่อนว่าอืมโอ้ได้การเอาละสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมะหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายจากเจ้ากรรมนายเวร สำหรับพระเอกโหนางเอกนางเอกเนาะบอนสีนีราชินีแห่งใบไม้นางเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือเพชรพิรุณบอนสีราชินีแห่งใบไม้ครับ ท่านผู้ชม